เห็นป่ะ
ทีว่าจะเทพดีกี่ดีอ่ะ
มาป้าเตี้ย เห็นป่ะป้าป้าเตี้ย มันเป็นแบบนี้ขั้นบักโดตีน่ะเขาเกี่ยวเพราะว่าบักโดมันลากเอง
โอ้ย ตีแต่ข้าวตีเบาขึ้นหนึ่งเหนือ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้มาดูนะครับบางพลีเดินสายนะครับ นัดพิเศษนะครับฝนตกนะครับ ขอติดปลายนวมนะครับ เจ้าชิดบางพลีแลกข้ามหัวเปหัวแปรนะครับกับเจ้าเท่เชภูมินะครับ ตัวชงนะครับโด้พุทธบูชาแล้วก็ค็อปบางพลีนะครับ เจ้าโด้ตีหัวแพ้ไปแล้วครับ มาดูเป็นเจ้าเท่ตีหัวบ้างครับออกครับ ที่เข้ามารับชมกดแชร์ด้วยนะครับ จังหวะนี้ครับยกขึ้นมา โอ้โหนี่ครับ เท่ตีก็ นะครับ
ตีไปไหนก็ตีไปเลยรู้
หาเตี้ยบันทึกเทปไว้ด้วย เอาเครื่องใหม่อ่ะ ลองลองกล้องไว้ด้วย นะครับ สามสองต่อเลยเหรอโอ้โหโดนสตึก ถ้าเป็นโดโดตีนะจะเอาฝั่งนู้นต่อสามสองไม่ใช่หรอก <laughs> ตอนนี้สกอร์ครับ สอง สองหนึ่งเหรอ สองต่อหนึ่ง โอ้โหดีครับเจ้าชิดนะครับ มาดูครับปลายนวมนะครับ ติดปลายนวมครับ หลักพันอัพอยู่แล้วนะครับมาพุทธบูชาไม่ต้องห่วงครับ ยกขึ้นมา หัวเน็ตนี่นะครับ
โอ้เสียเจ้าเท่ตีกันนี่ล่ะ
เขาเขายังคิดว่าขั้นบักเทตีตัวยกยังแม่นกว่า <laughs> นะครับ ครับบางที ยกขึ้นมาโดนเกี่ยวได้ครับ โอ้ ชิตบางพลีถ้าซ้อมเดี่ยวกับเท่นะครับโอ้โห สามต่อหนึ่งครับ ค็อปบางพลี ยกขึ้นมาได้ครับ โดนเกี่ยวได้ครับ นี่ครับ สี่ต่อหนึ่งครับ
โอ้โหเสียจะเท่ตีดีอ่ะ
สี่ต่อหนึ่งครับ ชิตบางพลีเปิด ขอบยกขึ้นมานะครับนี่ครับ เฮ้ยไอ้เท่เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมซ้อมกับชิดดิ รอชมกันนะท่านผู้ชมครับ จะให้ชิตบางพลี ปลายนวมกับเท่นะครับฝั่งละสามพัน ก็ต้องวัดกันนะครับ สี่ต่อหนึ่งครับ โอ้ได้แต้มครับห้าต่อหนึ่งครับ ห้าต่อหนึ่งครับ ตัดหน้าขวา หนึ่งต่อห้าครับยกขึ้นมา
หมดเกี่ยวเดี๋ยวเขาก็ตีไปเขาไม่ได้ตีปักวันนั้น
อ่ะ โอ้โห ครับ เห็นไหมปลาปลาเตี้ยหัวต้องแบบนี้ ไม่ใช่ปลาเตี้ยนุ่นนุ่น นุ่นเดือนสาม <laughs> นุ่นงิ้ว <laughs> ยกขึ้นมาหัวเน็ตล้นครับ ตัวชงนี้ต้องห่วงครับเจ้านี่ครับ โอ้ หัวดีจริงๆครับ เจ้าโดตีหัวแพ้สองเซตนะเอาเทพมาแก้ตีแทนครับ
เกมแรกสามแต้มเกมสองศูนย์แต้ม
<laughs> นี่ครับ ฝั่งนู้นให้แก้นะครับ เทโดตีไม่ลงครับ หกต่อสองครับเจ็ดต่อสองครับ เจ็ดต่อสอง ค็อปบางพลีเจอโดเท่าตึก ก็ดิ้นนะครับ เจ้าเท่ครับ หน้าซ้ายครับยกขึ้นมา โอ้โหหัวครับ ขอชิมเลยนะเทพโยกับกระติบอ่ะ เจ็ดต่อสองนะครับ ยกขึ้นมา เข้าซ้ายพอดีเลยครับ เกือบโดนเกี่ยว นี่เห็นอย่างนี้นะครับราคาเนาะไม่ไม่น้อยนะครับ แต่ว่าโดตีแพ้ไปสองเซตแล้วครับ ขอแก้เจ้าบ้าน อ่า โอ้โหตีหัวครับเท่ชัยภูมิ ตัวยกนี้แน่นอนนี่ครับ เจ็ดต่อสองครับ ได้แต้ม แปดต่อสองครับค็อปบางพลีไปไม่เป็นเลยครับ ปาเตี้ยพระรามสาม นะครับ สวัสดีครับนะครับน้องติ๊ก ตัดหน้าขวาอีกแล้วครับชิดบางพี โอ้โห กำลังดีครับเจ้าชิดนะครับ สองต่อแปดครับ เปิดขวา ดูครับยกตะกร้อครับ เอาจังหวะนี้ครับดูครับ โอ้โหเสียครับตรงนี้ครับ ชิตบางพลี ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับกดแชร์ด้วยนะครับ สามต่อแปด หน้าขวานะครับ ยกขึ้นมาหล่นโอ้โหหัวเวอร์ได้ครับ แน่นอนครับ แปดต่อสามครับ ครับบางพีเหลือเงินกลับบ้านหรือไม่ครับดูครับ โดนเกี่ยวได้ครับ ยกขึ้นมาล้นอีก นะครับ ชิตบางพีเปิดยกห่างครับเจ้าครับนี่ครับลูกนี้ ไม่จ่อนะครับ นี่ป้าเตี้ยซื้อขากล่องแบบนี้พี่เตี้ย เก้าสิบบาทเอง โอ้โหหัวเน็ตครับ โห ยังอยู่เอ้า
ตะกร้อเข้าหัวแม่ยกแม่
ตะกร้อซ้ายกับขวา
ไม่ต้องหัวจะเท่
ตะกร้อเดี่ยมนี้ต้องโทรคุยกันไหมเนี่ย
หัวแม่มึงยิงอ่ะ
คุยกันว่าใครจะรับ คู่ไหนเตี้ยบังนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ โอ้โหโดนเกี่ยวครับครอบยกขึ้นมา โดโอ้โหจังหวะนี้ครับเทคตัวหนัก หนักเหมือนลูกปาดเลยนะ เท่ก็เหมือนกันนะครับ เหลี่ยมหัวนี่รับความนิยมมากนะฮะในสายเดิมพันนะครับ เปิดซ้ายครับ ยกขึ้นมาหัวเน็ต โอ้ยกยกตะกร้อไหม
พี่ยกดีเลยวะ
ยกดีแต่ว่าไอ้โทรโทรหาหน่อยได้กล้องนกบุรีรัมย์อีกดิ
ตายดิ ยอมแล้วยอมยอม
ยอมแล้วครับ ก็จะลงไปยกอยู่จอนแปดต่อห้าครับ ค็อปบางพลี ยกขึ้นมา โอ้โหหัวครับ โหดร้ายเหลือเกินนะครับทั้งคู่ครับ ห้าต่อแปดฝั่งนี้แต้มนำเพราะลูกเสิร์ฟด้วยนะครับ โดเสิร์ฟเป็นต่อเจ้าค็อปนะ ดูครับ โอ้โห มันอยู่ที่กำลังในการ take ตัวนะต่อให้คนตีหัวไม่เคยตีรายการก็จริงนะแต่ว่าถ้าได้ซ้อมหน่อยเนี่ยก็เป็นแล้วเหมือนตะนะตะไอ้ไอ้ตะก็ตีหัวแรงนะ ใจเย็นๆสองเถ่าจะฝ่าไป กลับห้องไปกับมีกลับไปกับ กลับไปกับ กลับไปกับบ่บ่มีเหือมีแห้งเฮ็ดหยังกันดอก ยก ยกขึ้นมาเอ้ย เมื่อกี้ลูกมันก็มาเมื่อกี้กูเห็นเนี่ยเข้าซ้ายกูเลยพอดีเลย ห้าต่อแปดครับ หน้าซ้ายรับขาเดียวครับดูครับ ค็อปบางพลีเปิดได้ครับยกขึ้นมาเทคตัวครับนี่ครับ แต่ไปหกแปดเหรอ หกต่อแปดครับ สองเซตจบไปนะครับเจ้าโดตีแรกกับชิดนะครับแพ้ขาดเลยครับโด เอาเป็นเทศตีแทนนะครับถ้าพลาดเซตนี้ครับ หลายพันนะครับนี่ครับ แปดต่อหกครับ เอา เก้าต่อหกครับ ลูกเสือเห็นหมดแล้วทำไมหลอนกันได้ไงวะ
ถึงชนะก็เสียเหมือนเดิม
อ่าเก้าต่อหกครับ เอาสองลูกเลยครับ เจ้าครับ สิบต่อหกไม่รับลูกเจ้าครับเป็นไรครับแค่เปลี่ยนมุมยืนเสิร์ฟนี่ก็ลงไปแล้วเนี่ย สิบต่อหกครับ เอฟ ซี เทพโยขอบคุณมากนะครับ คุณชัยยา หกต่อสิบครับ ซ้ายกับขวา โยกขึ้นมาล้นครับเฮ้ย ปอโต คือแห้งเถอะ กำลังไม่ใส่คนแบบนี้เจคนแบบนี้นี่นะสี่ข้วยตายได้เนี่ย <laughs> ก็มงแห้งเถอะ เอา เค เอฟ ซี ขอบคุณมากครับ มงแห้งคักแต่แบบนี้สีข้วยสีง้อตายแล้วบักเท่เนี่ย ไปครับ ยกขึ้นมา เหมือนคนมีความสุขนะครับนี่ ปลาเล็กเนี่ยคนนี่ปลาเล็ก คนมีความสุขต้องอยู่นี่ มีคนซื้อโทรศัพท์ให้เครื่องหนึ่ง อันนี้ก็ตามใจทุกอย่าง ขอแต่ไม่ออกจากบ้านวันเดียวก็ซื้อให้แล้วเออนะครับ ชิดกับเท่เดียวกันได้ไหมครับนี่แหละครับนะครับไม่รู้ว่าเขาจะให้ไลฟ์สดหรือเปล่านะครับ ชิดกับเท่จะเดียวกันนี่ครับ เดี๋ยวกลัวเวทเดี๋ยวกลัวเอคู่ต่อสู้รู้เวทนะฮะค่ายอื่นนะครับอู้เปิดมาครับยกขึ้นมาล้น โอ้โดนเกี่ยวได้ครับยกขึ้นมายังไงครับเท่ชัยยะภูมิแปรแดก นะครับ ลากแต่ก็ตีหัวนี่ครับ ส่วนนะครับ ไปนะขวานะครับ ยกขึ้นมา โดนเกี่ยวได้ครับโอ้โห ต้องกลางพอดีครับยกขึ้นมาหัวเน็ต โอ้โห แต้ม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 อะไรเท่แต้มแต้มแต้ม สิบต่อเจ็ดครับ เท่ชัยภูมิครับ มาตีหัวมันอาจจะหนักกว่าขานะครับ <laughs> สะบัดวันพรุ่งนี้ข้อตกหมอนเนี่ยคอยคอยเคยได้ปะเตี่ย ครับว่ารอดูนะครับว่าจะได้ เตะกันไหมนะฮะเห็นว่าจะเตะกันอยู่ครับชิด กระเทนะครับแปรข้ามฟรีนะครับเดียว เพราะเท่ก็มีรายการที่จะเดียวนะครับกับต้าบางเลนนะครับต้าไม่เข้าเส้นนะครับ มาจังหวะนี้นะครับค็อปบางพลียกขึ้นมาหัวเน็ต โอ้ ชิตบางพลีครับ
เนี่ยเขาก็ตีเขาที่เขา ปักรักเอาโลดเขา
เจ็ดต่อสิบครับ ดูจะโดครับขาเดียวครับ โอ้ตะก้อ กูอยากลงไปยก กูอยากลงไปอยู่ฟังฟังนั่นได้ป่ะกูจะเกี่ยวไอ้เบิง สิบต่อเจ็ดครับ ช่องกลางครับ บางพียกขึ้นมาเทเอา ยัดตัวเลยครับ ก็ถ้า แต่ก็ถ้ากูลงไปเกมเปลี่ยนได้เนี่ย เทพบอกเยอะครับที่ลงไม่อาจขอบคุณมากครับ เล่นแต่ก็เสียเล่นหัวก้อยได้เงิน ตอนนี้เป็นเซียนหัวก้อยแล้วครับโอ้โหลูกนี้ โดดโดดถ้าเกิดพลิกเน็ตมาจะรับได้ไหมเนี่ย ขาเดียวนี่รับปั๊บปั๊บปั๊บเลย ครับบางพีเปิดนะครับ ยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้ป่าเตี้ย ว่าอาชีพจริงว่ะ ประกาศมงสะบัดแห้งไปเลยเราย่าน น้ำไหลออกจากหู โอ้เสกสรรทับทองนี่ว่า ห้าโมงเสกสรรนี่ว่า
นี่ก็ตาย
โอ้ เอ้ยแพ้ขาดสองเส้นลวดไม่ถึงเจ็ดแต้มอ่ะ โดตีไม่ถึงเจ็ดแต้มอ่ะ เจ้ากะลาต่อสองหนึ่งได้เตะไหมครับผมได้เตะไหมฝนตกก่อนนะครับที่ลงไม้อัดนะครับก็ติดต่อกะลาอยู่พรุ่งนี้มีรายการที่พุทธบูชานะครับ ว่าจะดึงมาลงในที่นี่ครับ ครับ รอลุ้นกันนะครับเท่ชัยภูมิ ชิตบางพีนะครับ จะให้เตะเดี๋ยวแปลข้ามฟรีกับชิดเนี่ย ห้าพันเนี่ย ลงกี่บาทหันหน้าหนียัดเข้ โอ้ยเตะหาพันเตะหาพันก็ชิดเดียวลงสองร้อยเดี๋ยวบอลนะ <laughs> อย่าอย่าชิดเตะ อย่าไป เอารถ โอ้บักเท่แม่ ไม่เขาไม่หรอกเขายกเขาทดสอบความสามารถของตัวตัวทำ เขาอยากรู้ว่าหัว ธรรมชาติไหมหรือหัวโบท็อก
เขาพี่เกียจพี่ติดเรื่องอยู่แล้วปล่อยลูกก็ตายดิตลอดแต่ลูกเฉยๆก็ตายแล้วก็เรียกเสกสรรไม่ยกเลย
สิบต่อเจ็ดครับ ยกขึ้นมาครับบางพี โอ้โหกระโดดเทคตัวครับ ชิตบางพี กำลังดีจริงครับ หน้าขวา เอาขึ้นมานี่ครับ โอ้หัวแม่ ตอนแรกก็ว่าก็ว่าจะเตะโยป้างอยู่นะ เหลือหมุยเหลือหมุยอย่างนี้นะ สิบต่อเจ็ดครับ โอ้โหหัวดีจริงครับชิดก็เหมือนกันครับดูครับ ดูครับ ฝั่งนี้แต้มนำนี่เพราะลูกเสิร์ฟล้วนล้วนนะครับ ลูกทำนี่ผมว่าไม่ต่างกันนะครับถ้าหัวเน็ตไม่ได้เกี่ยวครับกำลังก็ดีเจ้าชิดนะครับสะบัดหัวดีมากครับ หนักกว่าคำฟาดของจ้อนสวนผักอีกครับ โจขึ้นมานี่ครับเกี่ยวได้ครับ แกเอาแปรกระโดดนะครับลุกขึ้นมา เอายังไงครับออกชัดเจนครับ แปดต่อสิบครับ หน้าขวา ลากเองครับ เอาเก้าต่อสิบครับ เก้าต่อสิบ เก้าต่อสิบ เก้าต่อสิบนะครับมาลุ้นนะครับว่า ตีหัวเท่ยังไงครับ จะโดนเกี่ยวหรือไม่ครับนี่ครับ โอ้ หัวดีจริงเอ้ยเอาอันนี้ เอาเท่ไปตีหัวที่โลงไม่อัดเนาะไอ้ป๋าป๋าคนนั้นที่แลกข้ามกับหนุ่ยที่ว่าผมไลฟ์สดอ่ะ แกแกกล้าแลกข้ามหัวกับหนุ่ยอ่ะแซมยก ฝั่งนี้เอาจ่าเอาฝั่งหนุ่ยเอาจ่าไทย พวกพี่เปียกไล่ต่อห้าสี่สามสอง ไม่รอด ฝั่งโน้นสู้หนุ่ยไม่ได้ หัวหัวไม่เท่าป้างเลย แต่ว่าเขาเอาเขาเอาตัวยกขี่ไงเอาแซมยกไง แต่แพ้แพ้แพ้โดนเกี่ยวอ่ะโดนจ่าไทยจ่าไทยแน่นนะ อ่า มัก มักหน่วย จ่าไทยยืนคู่กัน อ่าฟังนั่นนะฟังนั้นฟังนั้นมงอ่ะ เป็นรอบมักหน่วย หาสามแต่ว่ามักแซมคิดว่ายกขี่จ่าไทยจ่าไทยยกแม่นสุเม็ดสุเม็ดเลย นั่นแหละ โอ้โหจังหวะนี้ครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับ พลาดแล้วครับตรงนี้ อยากลองชิมอยู่หัวนะครับสิบเอ็ดต่อเก้าครับเกมไม่เกมครับ โอ้ชิดบางพีครับ หัวดีนะครับ ยืนดูนี่เห็นอยู่นะครับลงไปนี่รับไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าน้ำหนัก ตีแรงมากครับพื้นไม่ถึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมีหมูเข้าสนามครับหมูนิก โอ้ เฮ้ย มีเหลี่ยมนะเนี่ยอย่างเงี้ยมีเหลี่ยมแน่แลกข้ามหัวกับไอ้จีนจีนจีนอะไรอย่างเงี้ย เสกสรรยกอะไรเงี้ย ก็ตายดิ เสกสรรยก ครับบางพี ยกขึ้นมาหัวเน็ต โอ้โอ้ เกมนะครับ สู้ไม่ได้ ซ้อมเดียวดิ จบเกมครับ